ไม้แรกเรียบร้อยครับ มุดเลย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตกปลาหมายในเมืองกันนะครับ พอดีว่า ขับรถผ่านนะครับ เห็นปลาออก เดี๋ยวมาลองดูครับว่า จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ ก็จะหาจุดตียากนิดนึงนะครับ น่าจะมีจุดลงไปอยู่นะ ก็จะใช้เป็นเหยื่อกบยางนะครับ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่ตัวแรก แต้มแรก สวยงาม นั่น ติดครับ มาแล้วปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนในเมือง ไซส์อาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ มาแล้วครับ โอ้แต่อ้วนตับเลยนะครับปลาช่อน เป็นปลาช่อนนะฮะในเมืองนะครับ หมายเมืองเลยโล่งๆนะครับผม กับเหยื่อยางตัวน้อยนะครับโอเคครับ ก็ลองใช้กบยางตัวใหญ่ดูแต่มัน กัด มันแบบกัดวัดไม่ค่อยติดนะครับมันตัวเล็ก นะฮะ แต่ไซส์อ้วนมากเลยโอเคครับ สุดยอดเลยแต้มแรก พุงใหญ่เลย <laughs> น้ำอาจจะขุ่นๆนะครับแต่น้ำมัน ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ไม้แรกก็เกี่ยวหญ้าข้างหลังนะครับ ฉันจะตามล่าเธอปลาช่อน มันไม้แรกเรียบร้อยครับ มุดเลย โอ้โห ไม้แรกพามุดเลยครับ โอ้โหยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้น้ำมันไม่ค่อยลึกนะครับโอ้โห <laughs> มาเป็นฟองเลยฮะ มุดแรงมาก ไม้แรกไม้เดียวรู้เรื่องครับ ปลาช่อน ได้ถุงมาด้วยนะฮะปลาไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่มันมุดโคตรแน่นนะฮะ ก็ ไม่อยากเสี่ยงไม่อยากงัด คันเบ็ดเพิ่ง ถอยมานะฮะ มาแล้วครับผมตัวแรก ไม้เดียวเลย แสดงว่าปลาเยอะนะครับ เป็นเขตแบบหมู่บ้านในชุมชนนะครับผม เป็น เหมือนคล้ายๆหมู่บ้านโครงการนะครับ เขาน่าจะไม่ค่อยเข้ามาตกกัน นะฮะเดี๋ยวผมไซส์ปลาช่อน ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่เขาน่าจะเจ็บเยอะเดี๋ยวผมจะขอเก็บไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขามุดนะครับ ตัวแค่นี้มุด แบบ <laughs> เหมือนไซส์เป็นโลเลยครับนะฮะ กับ เหยื่อตัวเล็กๆนะครับผมทีแรกมาเมื่อวานรู้ละว่า ปลาที่นี่มันเล็กนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเหยื่อตัวเล็กดูนะครับนี่ครับผม โดนทุกเม็ดครับ เดี๋ยวลองตีซ้ำตรงที่เดิมดูนะครับ โอเค กัดแล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ไม้เดียวไม้เดียวกัดเลยครับ เยอะมากปลาช่อน โอ้โห วิ่งเข้าใส่เลยฮะ สุดๆครับแต่ละตัวไซส์อ้วนๆทั้งนั้นเลยฮะ ดูตัวนี้ครับไซส์นี้ ไซส์อ้วนตับอ้วนตับเลย นี่ครับผม โอ้โหตัวนี้ ปลากั้งนะครับเนี่ยครับทุกคน เนี่ยปลากั้งหัวโตนะครับครีบจะสี ส้มๆนะครับ นะครับ ตัวจะนุ่มมากเลยโอเคครับโอ้โหสุดยอดเลยได้ปลากั้งด้วยฮะ เก็บไว้นะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำมันจะเหม็นหน่อยนะครับมันเป็นขยะเต็มเลยแต่ว่าปลาอ้วนมาก เก็บไปทำอาหารนะครับ พอดีว่าผมทำงานในเมืองนะครับก็ผ่านเห็นก็เลยลอง เอาเบ็ดมาตกดู มีตัวจริงๆด้วยครับ เรียบร้อยโอ้โห โอ้ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ <laughs> ไอตัวข้างๆนี่มีตกใจฮะ โอ้โหไซส์สวยครับเฮ้ยหลุด โอ้ หลุด เสียดายมากเลย ตัวไซส์สวยเลยครับ นะครับเดี๋ยวมาดูตรงข้างหน้าเปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้หลุดนะครับเสียดายมากเลย อุตส่าห์ตื้อ กัดแล้วครับ นี่ เรียบร้อย อย่าให้ติด อย่าให้ติด นี่ครับ ตื้อจนออกมากัดนะฮะ ไปขึ้นฝั่งไป เดี๋ยวหลุด ก็ว่าทำไมกัดแปลกๆนะครับ เป็นปลากัด โอเคครับทุกคนก็ได้ไป3แต้มนะครับสำหรับเย็นนี้ รวมกับของเมื่อวานอีก1แต้มนะครับผม นะครับ ก็ได้เป็นปลาช่อน1ตัวนะครับ แล้วก็ปลากั้ง2ตัวนะครับ ก็เป็นหมายในเมืองนะครับ ก็เจอหมายใหม่ๆนะครับผมก็เลยลอง มาตกดูนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ